สวัสดีครับได้เวลานาทีบันเทิงแล้วครับมาแสดงความยินดีกับหนุ่มไบรท์นรภัทรกันนะครับล่าสุดเรียนจบแล้วหลังจากทั้งเรียนทั้งทำงานในวงการไปด้วยครับ
ในที่สุดก็เรียนจบปริญญาตรีแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มไบรท์นรภัทรแม้ว่าจะรอรับปริญญาปีหน้า แต่เจ้าตัวก็ออกอาการปลื้มสุดๆ ที่ตอนนี้มีเวลาทำงานในวงการได้อย่างเต็มที่ และบอกเลยนะคะ ว่าเห็นทำงานควบคู่การเรียนแบบนี้ แต่เกรดเฉลี่ยก็ไม่น้อยเลยนะคะ
โอ้ยเขินเลยเอาว่าสามสามนิดๆสามนิดๆประมาณ สามจุดสี่ ครับประมาณ สามจุดสี่ ครับก็คือจบนิเทศศาสตร์มกรุงเทพครับเมื่อปีที่แล้วมีความคิดอยากจะเรียนต่อครับแต่ผมแต่ตอนนี้ผมว่าพักไว้ก่อนทำงานก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเรียนต่อตอนนี้แววไม่จบเยอะมากแล้วก็ทำงานเยอะทำงานแบบเจ็ดวันอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาได้ไปเข้าเรียนไหม
จากการทำงานหรือการเรียนสำคัญทั้งคู่นะครับยิ่งเราแบ่งเวลาจัดการได้ดีแล้วแล้วก็เราทำตามความฝันของเราได้อย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดจัดการชีวิตตัวเองได้ไม่ค่อยดีไม่เป็นไรแนะนำปรึกษาคนนี้ครับคุณแม่คนเก่งอย่างแอปทักษอรทั้งสวยเก่งจัดการชีวิตตัวเองก็ดีดูแลสนับสนุนลูกสาวอย่างปีใหม่ก็ดีเช่นกันนะครับล่าสุดเธอเดินตามรอยเท้าคุณแม่เข้าวงการแล้วครับ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆค่ะสำหรับน้องปีใหม่ลูกแม่แอฟทักษอรยิ่งได้มาเล่นละครวันทอง ละครเรื่องแรกในชีวิตกับการสวมบทบาทเป็นนางวันทองในวัยเด็ก แม่แอฟก็ดูภูมิใจในตัวลูกสาวสุดๆค่ะ
ภูมิใจในแง่ที่ว่าเขาก็ตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะมีสมาธิ ซึ่งแอฟรู้ว่าสำหรับเด็กห้าขวบมันก็ค่อนข้างยากที่จะมีสมาธิหรือจำ blocking ไหนจะแบบอารมณ์อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาแบบโฮสมาธิได้ตลอดทั้งฉากมันมันก็ไม่ง่ายสำหรับเด็กขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นการถ่ายละครครั้งแรกในชีวิตของปีใหม่ค่ะ อะไรก็ตามถ้าเขาชอบเหมือนเราแล้วเขาทำได้ดี ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการแสดงทุกเรื่องเลยแอฟก็คงภูมิใจถ้าเขามีความตั้งใจจริง แล้วก็อยากทำให้มันดี
เห็นคุณแม่แอปภูมิใจขนาดนี้เพราะว่าลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ได้มาเล่นละครเรื่องนี้ด้วยความสามารถตัวเองล้วนๆผ่านการแคสหน้ากล้องเหมือนเด็กคนอื่นๆครับคุณผู้ชมครับละครเรื่องวันทองยังมีนักแสดงคุณภาพอีกมากมายครับทั้งป้องณวัฒน์ชาคริตแย้มนามรวมถึงใหม่ดาวิกาด้วยติดตามชมได้เร็วๆนี้นะครับปิดท้ายที่สาวมารีเบรนเนอร์ครับนางเอกจากเลดี้บานฉ่ำคุณผู้ชมรู้ไหมว่าการที่เธอได้มาเรียนรู้ชีวิตของเพศที่สามในละครเรื่องนี้เธอได้ข้อคิดมากมายเลยครับ
โคจรมาเจอกันครั้งแรกในละครเลดี้บานฉ่ำแต่ตรีพรพัฒน์และมารีเบรนเนอร์ก็รับส่งอารมณ์ให้กันได้อย่างดีดีรวมถึงนักแสดงร่วมคนอื่นๆก็สวมบทบาทเป็นสาวประเภทสองได้ดีซะจนสาวมารียังรู้สึกเลยว่าละครเลดี้บานฉ่ำเป็นละครที่สะท้อนชีวิตทุกเพศในสังคมเลยล่ะค่ะ
มันมีตัวละครที่อยู่ในสังคมปัจจุบันของเราแทบจะครบอะทุกประเภทเลยอะมีทั้งคนที่ชายแท้หญิงแท้ มีแบบเพศที่สามคนที่มีปมเรื่องนี้ คนที่เคยเจออะไรเจอประสบการณ์อะไรไม่ดีหรือดีอะไรยังไงบ้าง คือมันจะเล่าถึงบางจุดในสังคมที่มันเหมือนเป็นจุดบอดที่เราไม่เคยเห็นละครมาเล่าอะ
นางเอกของเรื่องมาการันตีเองขนาดนี้คืนนี้พลาดไม่ได้แล้วนะครับ Lady บานฉ่ำ สองทุ่มสิบห้านาทีตอนนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วครับสวัสดีครับ
ทา Melty Cream Lip แล้วนอน ปากดูชุ่มชื่น Home Pro Expo สิบสามถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน Impact เมืองทองธานี